สวัสดีครับนายแว่น Channel วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็มาตามหลวงตาบุญชื่นกันต่อนะครับ มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันต่อ เช้านี้กับพระอริยสงฆ์เจ้าแห่งลุ่มลำน้ำโขงนะครับ หลวงตาบุญชื่น ปัญญาวุฑโฒ แห่งบ้านเสาเล้าใหญ่ ตำบลโพนสวรรค์ อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนม ซึ่งก็เป็นการเดินธุดงค์กลับยังอำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนมนะครับ หลังจากที่ได้เดินธุดงค์ออกมาแล้วจากอำเภอโพนสวรรค์นะครับ มุ่งหน้ายังจังหวัดทางภาคเหนือของประเทศไทยที่จังหวัดเชียงรายนะครับ แม่สูงสุดของประเทศไทยแล้วก็ถือว่าหลวงตาได้ทำตามเจตจำนงความตั้งใจของตัวเองในการออกเดินธุดงค์ได้สำเร็จลุล่วงแล้ว ตอนนี้ก็เป็นการเดินธุดงค์กลับนะครับ กับเส้นทางเดินธุดงค์ของหลวงตาบุญชื่น ที่ธุดงค์อยู่ในจังหวัดหนองบัวลำภูที่อำเภอโนนสังนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเราก็มาตามข้อมูลกันต่อนะครับ กับบรรยากาศเช้านี้ที่วัดศรีสว่างกุดดู่ ตำบลโนนสัง อำเภอจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ หลังจากที่ออกรับบิณฑบาตแล้วก็ฉันภัตตาหารเช้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ได้ออกเดินธุดงค์อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งบรรยากาศในช่วงเช้าที่วัดศรีสว่างกุดดู่ก็หลังจากที่ออกรับบิณฑบาตแล้วก็ฉันภัตตาหารเช้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลวงตาก็เตรียมตัวออกเดินธุดงค์ต่อนะครับ ก็มีสาธุชนญาติโยมต่างก็มารอต่อแถวนั่งรอหลวงตาเพื่อกราบสักการะก่อนที่หลวงตาจะเดินธุดงค์ออกจากวัดศรีสว่างกุดดู่ แต่ก็มีเหตุการณ์ที่ต้องทำให้หลวงตาบุญชื่นตกใจเล็กน้อยนะครับ คือมีชาวบ้านท่านหนึ่งได้นำผ้ามาปูให้หลวงตาเหยียบในการออกเดินธุดงค์นะครับ แต่พอดีว่าหลวงตาท่านเห็นซะก่อนก็เลยให้ลูกศิษย์ท่านนำผ้านั้นออก แต่ด้วยความเมตตาของหลวงตาบุญชื่นนะครับ ต่อสาธุชนญาติโยม ก็ยังคงยืนอยู่ตรงนั้นแล้วก็รอเคาะศีรษะให้กับญาติโยมท่านนั้นก่อนที่จะเดินธุดงค์ต่อไปนะครับก็ต้องขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าหลวงตาท่านได้ตั้งสัจจะอธิษฐานไว้แล้วว่าจะไม่เหยียบผ้าอีกต่อไป แล้วก็จะไม่เหยียบเอกสารของทางราชการโฉนดที่ดินนะครับลอตเตอรี่กระเป๋าสตางค์ต่างๆนะครับ หลวงตาท่านก็จะไม่เหยียบให้นะครับ แล้วก็ไม่รับปัจจัยใดๆทั้งสิ้นนะครับ อย่าได้นำปัจจัยมาถวายหลวงตานะครับ จะทำให้หลวงตาท่านอาบัติได้ หลังจากหลวงตาได้เดินมาสักระยะหนึ่งนะครับ ก็ ผ่านเข้าบ้านโพชัยหมู่เก้าตำบลบ้านค้ออำเภอโนนสังนะครับ ก่อนที่จะ มุ่งหน้าเดินเข้าเขตบ้านโคกป่ากุงหมู่สองตำบลบ้านค้ออำเภอโนนสูงโนนสังต่อไป ซึ่งเส้นทางนี้หลวงตาท่านก็จะมุ่งหน้าไปยังผ่านนะครับเขื่อนอุบลรัตน์ ส่วนว่าหลวงตาท่านจะเดินไปทาง เส้นทางไหนจะเข้าอำเภอไหน จังหวัดอะไรต่อไป อันนี้ก็ต้องสุดแล้วแต่หลวงตาจะเป็นผู้กำหนดหรือว่า พิจารณาเลือกเส้นทางเดินธุดงค์ต่อไปนะครับ อันนี้ก็ไม่สามารถกำหนดล่วงหน้าได้ ก็ สามารถไปติดตามเพจท้องถิ่นอย่างเพจทั่วไทยนิวได้นะครับ จะอัปเดตข่าวสารข้อมูลให้ทราบ อย่าง ทันเวลาแล้วก็อย่างรวดเร็วเลยนะครับ ส่วนของกระผมนายแว่นก็จะเป็นการนำเสนอข้อมูลย้อนหลังให้ทราบกันต่อไปนะครับ ส่วนวันนี้หลวงตาท่านจะ ธุดงค์ถึงไหนหรือจะ ข้ามจังหวัดไปยังจังหวัดใกล้เคียงอย่างขอนแก่นหรือไม่หรือจะเข้าพัก จำวัดที่ไหนในค่ำคืนนี้นะครับ ก็ต้องคอยติดตามกันต่อไป ถ้ารู้ข่าวก็จะมาอัปเดตข้อมูลให้ทราบกันต่อไปนะครับ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้กับผมนายแว่นด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ